แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
ที่ทุกโครงการในวันนี้และวันหน้าของโตโยต้าทำให้คนไทยมีความสุข โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
มัดมันนิรันดร
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่งทำยิ่งได้ไม่เสื่อมคลอนทำดีอย่าได้มีเกียงอ่อนไม่ขออ้อนวอนโชคชะตาฟ้าประทาน ดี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 กันเข้าไว้
ป่าชายเลนนี้มิใช่เราเป็นเจ้าของ
ดีด้วยหัวใจต้องทำดี
หากจับจองเอามาใช้อย่าได้ผลาญ
ทำดีทุกวันยิ่งได้ดี
ต้องรักษาสภาพไว้ให้อยู่นาน เพื่อลูกหลานเป็นมรดก
ทำดีไม่ม
ตกทอีดมา
วันหยุด ทำดีอย่าได้มีวันหยุด ทำดีไม่มีวันหยุด ดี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 
สวัสดีครับ ผมนายวิสูตร นวมศิริ
ดีดีไม่ม
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอียู่ที่หมู่ที่สิบตำบลบางแก้ว
วัน หยุด
แห่งนี้ ชาวบ้านจะเรียกชื่อเล่นว่าผู้ใหญ่แดงนะครับ ก็ได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดิน
ครับคุณผู้ชมครับพอรู้ว่าจะมาลุยป่าชายเลนเนี่ยผมเตรียมกางเกงขาสั้นกับรองเท้าแตะมาพร้อมเลยครับเดี๋ยวเราไปลุยป่าชายเลนกันนะครับนี่ผมอยู่กับผู้ใหญ่แดงครับ แนวไม้เขาให้ทำอะไรครับคุณลุงไม้ไผ่
แนวไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ แนวไม้ไผ่เนี่ยเขาปักไว้เพื่อชะลอ ชะลอความรุนแรงของคลื่นทะเล นะครับ
อ๋อ
เพราะว่า จริงๆแล้วปัญหาเรื่องการกัดเซาะเนี่ย
แล้ว
มันเกิดปัญหามานาน แล้วก็มีการเอาไม้ไผ่นะมาปักเพื่อชะลอความรุนแรงของคลื่น
มันต้องมีระยะห่างจากชายฝั่งไปไหมครับต้องต้องเท่าไหร่
แน่นอนแน่นอนครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับจากแนวชายฝั่งไปถึงนู้น
การปักไม้ไผ่ที่ให้ผลดีที่สุดคือต้องห่างจากฝั่งประมาณ ห้าสิบ เมตรเพราะว่าคลื่นลมทะเลที่ปะทะเข้ามาที่ไม้ไผ่เนี่ยก็ชะลอความรุนแรงของคลื่นลง แต่จะมาก่อตัวใหม่ ในระยะ ห้าสิบ เมตร
อ๋อเรียกว่ามันมีระยะของมันอยู่เพื่อจะจะชะลอ
ครับ ครับ ถ้าหากว่าเกินเอ่อถ้าหากว่าเกินกว่านั้นเนี่ยคลื่นก็จะก่อตัวใหม่
ชะลอความรุนแรงของคลื่น
แล้วก็จะ จะแรง
แล้วแนวเนี้ยยาวยาวไปแค่ไหนครับเนี่ย
แนว แนวนี้ยาวไปประมาณ เป็นสิบกิโล
โอ้เป็นสิบกิโลเป็นเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ เป็นไม้ไผ่ทั้งหมดครับ
แล้วไม้ไผ่เนี่ยได้มายังไงครับเนี่ยไป
ไม้ไผ่เนี่ยทีแรกๆที่เราเริ่มทำกันเองที่นี่ที่นี่ที่จังหวัดสมุทรสงครามคือคือบอกได้เลยว่าที่เนี่ย เอ่อเริ่มทำเป็น เป็นหมู่บ้านแรก ทีแรกอ่าครับบ้านบางบ่อล่างทีแรกเราก็ทำกันแบบชุมชนร่วมกันชาวบ้านร่วมกันณขณะนั้นเราก็ได้งบทดลองมาจากผู้ว่า
บ้านบางบ่อล่าง
ห้าหมื่น บาท
อ๋อ
ก็มาเอาชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจกันปักเพราะว่า ของเราเนี่ยมีปัญหา เรื่องการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยจนชาวบ้านในหมู่บ้านของเราเนี่ยรื้อบ้านหนีมาแล้วถึงสิบเอ็ดหลัง
อ๋อ
เราก็เลยเป็นที่มาของการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง
แล้วก็เลย ไม้ไผ่นี่เป็นแนวความคิดที่เราคิดริเริ่มขึ้นมาเองหรือว่าได้แบบอย่างมาจากที่ไหนครับ
เอ่อ จริงๆแล้วเรื่องแนวคิดไม้ไผ่เนี่ยไม่ได้เป็นเป็นเริ่มจากเราหรอกเราไปศึกษา
ตัวอย่าง
ผมเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านประมาณปีห้าห้าหนึ่ง ก็เจอปัญหาเนี่ยมานาน ก็มีการเดินทางไปศึกษาไปเรียนรู้ไปดูหลายที่บางที่เขาก็
อ๋อครับ
ทำแนวหินทิ้งไส้กรอกทรายเสาคอนกรีตปักเนี่ยแล้วแต่ว่าแต่ละพื้นที่เขาจะทำ ทีนี้เราก็ไปเห็นการปักไม้ไผ่ที่ โคกขาม หมู่ที่สามโคกขาม เราก็เลยไปไปดูเขา ไปดูเขาแล้วก็กลับมากลับมาก็ มีการของงบประมาณพอของงบประมาณนะขณะนั้นผู้ว่าที่ว่าที่ผมบอกว่าให้มาห้าหมื่นมาทดลองเพราะว่าเราจะขอโครงสร้างใหญ่ๆ
ผู้ใหญ่แดงครับแล้วแนวไม้เนี่ยมันสิบกว่ากิโลใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมเราถึงไม่ทำเป็นคอนกรีตหรือเป็นอย่างอื่นที่มันดูแข็งแรงกว่านี้หน่อย
เออจริงๆแล้ว เรื่องปักเสาคอนกรีตหรือ ไส้กรอกทรายแนวหินทิ้งนะฮะ เพราะแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีงบประมาณเอ่องบประมาณกลุ่มจังหวัดนะปีหนึ่งประมาณสามสิบห้าล้านต่อละจังหวัด ผมมองว่าเอ่อการ ปักเสาคอนกรีต หรือไส้กรอกทราย หรือแนวหินทิ้งเนี่ย มันก็จะได้ประมาณสักหนึ่งกิโล
อ๋อปีหนึ่งได้แค่กิโลเดียวเองแต่ถ้าเป็นไม้ไผ่นี่ได้กี่กิโลครับเนี่ย
แต่ว่า ครับ แต่ถ้าเป็นไม้ไผ่เนี่ยจะได้ถึงสี่กิโล
โอ้โหหนึ่งต่อสี่เลย
ครับ
มันก็ชะลอได้ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าไม้ไผ่นี่มันอยู่ได้นานไหมครับ
ไม้ไผ่เนี่ย เท่าที่เราปัก ก็จะอยู่ได้ประมาณสามปีถึงสี่ปีแต่ข้อสำคัญที่สุดเลย การเลือกไม้ไผ่เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะไม้ไผ่ในประเทศไทยเนี่ย
การป้องกัน
จะมีอยู่ประมาณเป็นร้อยชนิด แต่ชนิด
เราต้องเลือกยังไงครับ
ที่คงทนต่อน้ำทะเลมีอยู่สามชนิดเท่านั้นคือไม้ไผ่ป่าไผ่ตรงไผ่สีสุก
ไผ่ป่าไผ่ตรงไผ่สีสุกสามชนิดเท่านั้นที่ทนต่อน้ำทะเล
ครับ ครับแล้วก็เขาจะให้ชุมชนเนี่ยเป็นผู้ตัดสินในการที่ว่าคัดเลือกไม้ ถ้าไม้ตรงไหนที่ว่าชุมชนว่าใช้ไม่ได้เอาออกเลย นี่คือนี่คือข้อดีของโครงการ
อ๋อ ใช้มาเป็นประชาคมเลยประชามติที่ทุกคน
ครับ ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันในการตัดสินใจเลย
ครับ
แล้วก็ที่เราเลือกที่จะใช้ไม้ไผ่คือถ้าเป็นคอนกรีตหรือว่าเป็น
ครับ
ใยหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่ระยะเดียว
จริงๆแล้วถ้า
มันครอบคลุมไม่ทั้งหมด
อืมถ้าเป็นผมเรียกโครงสร้างแข็งก็แล้วกันนะเรื่องแนวหินทิ้ง ไส้กรอกทรายหรือเสาคอนกรีตปักเนี่ยมันเป็นโครงสร้างแข็ง
อืม
โครงสร้างแข็งเนี่ยพอเราเราทำได้หนึ่งกิโล แต่ว่าถ้าเราไม่ทำต่อพอไม่ทำต่อเนี่ย พลังของคลื่นลมที่ปะทะเข้ามาโครงสร้างแข็งเนี่ยตรงนั้นอยู่ แต่ว่าพลังน้ำก็จะกินอีกข้างหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ทวีความรุนแรงที่การทำลาย
เพราะ ว่ามันเป็นการชดเชยส่วนนี้เป็นการแตกแรงออกไป
ครับ
ก็คือว่าเราป้องกันทั้งหมดให้ได้ทั้งแนวดีกว่า
ครับ
เป็นไม้ไผ่แล้วทุกทุกพื้นที่ของเราเนี่ยป้องกันได้ตลอดแนวแต่ถ้าเป็นแนวแข็งเนี่ยมันได้แค่จุดแคบๆจุดหนึ่งแล้วส่วนด้านข้างเนี่ยจะยิ่งหนำซ้ำจะได้จะได้แรงปะทะที่แรงกว่าเก่าอีกด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับเราเลยเลือกที่จะใช้เป็นแนวไม้ไผ่
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรนภัสน้ำเจริญ ชื่อเล่นชื่ออัง อยู่โรงเรียนบ้านบางบ่อ ครั้งแรกโรงเรียนพามา พามาค่ะ แล้วก็ แบบว่าเราก็รู้จักกันในโรงเรียน แล้วพอผู้ใหญ่แดงสอนค่ะ ครั้งแรกเราก็จำ พอครั้งต่อๆไปมาเราก็เลยมาทุกครั้งเลย ครั้งแรกรู้สึกไม่อยากมาค่ะ เพราะกลัวกลัวกลัวปลูกไม่เป็นนะคะ แต่พอมาถึงครั้งนี้แล้วอยากมาค่ะ มาเพราะว่าเรามาเราก็ได้ช่วยหมู่บ้านของเราค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้ อย่างตัวเราค่ะเราเป็นมัคคุเทศก์อยู่แล้วค่ะ เราก็ได้สอนพี่ๆค่ะ พอพี่ๆเขามาเขาก็ชมว่าเราเก่งอะ แล้วเราก็แบบดีใจอะค่ะ เขาก็สอนเรื่องการปลูกป่าด้วยแหละค่ะ แล้วเขาก็สอนเรื่องต้นไม้มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จนเขาเห็นว่าเราเก่งแล้ว เขาก็เลยให้เรามาเป็นมัคคุเทศก์ แบบว่าเขาช่วยชะลอคลื่นนะคะ เวลาคลื่นมาค่ะ มันจะเข้าไปไม่ถึงหมู่บ้าน แล้วก็เวลามีพายุเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นตัวช่วยบังพายุได้เลย มันจะเข้าไม่เหมือนไม่ถึงหมู่บ้านเรา ถ้าถึงก็อาจจะเบาหน่อยไม่แรงมาก ก็เพื่อนๆค่ะที่ว่างแล้วอยากรู้ว่าการปลูกป่ามีประโยชน์ยังไงก็ขอให้มาลองดูก็ได้ค่ะ แล้วถ้าลองครั้งแรกอาจจะยังไม่สนุกเท่าไหร่แต่พอแต่พอมันมาทุกครั้งก็อาจจะสนุกแล้วค่ะแล้วอยากมาต่อๆกันเลย ก็ปลูกตรงนี้แล้วก็ที่แถวบ้านแล้วก็ไปทางโค้งลิงอีกไกลเลยค่ะ การปลูกป่ามีประโยชน์ช่วยชะลอคลื่นช่วยทำช่วยกรองอากาศอะค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเป็น ที่เพาะเลี้ยงปูแสมเพาะเลี้ยงหอยจุ๊บแจง ปูแสมนี่เขาจะจับกันเป็นฤดูค่ะคือ ถ้าเราจะจับกันประมาณช่วงต้นเดือนค่ะต้นปีอะค่ะ แล้วพอเราจะหยุดจับเราก็จับอีกปีนึง แล้วก็อย่างปลาทูอะค่ะปลาทูที่นี่จะเป็นปลาทูดีมากเลยเพราะว่าตัวใหญ่อะค่ะ เขาจะจับในช่วงต้นเดือนประมาณเดือนเมษาแล้วเขาก็จะหยุดจับแล้วก็มาจับปลา เล็กๆอะค่ะ รู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างค่ะในในเมื่อเวลาเขาโดนด่าโดนว่าว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ทำไมไม่ออกไปพัฒนาหมู่บ้านเหมือนผู้ใหญ่คนอื่นๆแต่เขาก็ไม่ย่อท้อค่ะปลูกป่าตรงนี้ค่ะพืชที่จริงอะค่ะพื้นที่นี้จะไม่มีต้นไม้เลยค่ะแต่แดงเป็นคนมาทำมาปลูกจนตอนนี้ค่ะขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ต่อหมู่บ้านมากเลย